หวังว่าพวกคุณจะชอบมันด้วย รู้ว่าพวกคุณอายุยังน้อย เป้าหมาย หวังจิ้น ว่าจะใช้หรือไม่ ตาแห่งการสำรวจระดับเบื้องต้น ใช้ หวังจิ้น คืนวันพุธที่แล้วเวลา 23:30 น.คุณเล่นเกมที่ร้านเกมฟงสู่ หลังจากแพ้ติดต่อกัน 15 เกม รู้สึกเครียด ใช้เงินทั้งหมดที่มี เติมเข้าไปในเกมหมด ผลคือยังแพ้หมด เขาจะรู้ได้ยังไง เป็นหนี้ร้านเกม 320 หยวน คุณพูดอะไรมั่วๆ ผู้ดูแลร้านเกมคุณอูพาคุณมา ขวางคุณที่ซอยหลัง จะเอาแขนคุณไปเป็นค่าหนี้อะเป็นคุณยายของคุณ เป็นคุณยายของคุณที่ถือ เธอเก็บเงินมา3 เดือน เงินขายผัก ในยามดึก วิ่งไปสี่ถนนอย่างเซซัง จึงได้พบร้านเกม เขาของเธอทะลอกหมด ร้องไห้ขอคุณอูนานมาก จึงพาคุณกลับบ้าน คุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ถ้าคุณไม่อยากให้เรื่องนี้ ให้คนอื่นรู้ ก็ให้กลับไปนั่งอย่างว่าง่าย ดี เขารู้ได้ยังไง เขารู้ชัดขนาดนี้เลยเหรอ มันน่ากลัวเกินไปแล้ว คุณครูคนนี้ น่าจะไม่ใช่คนแล้วล่ะ เฮ้ไปกันเถอะ ไม่ใช่คน ไปกันเถอะ หวังจิ้นก็แค่นี้ ขี้ขลาดแล้ว จะตรวจสอบทะเบียนราษฎร์ได้เก่งมากเลยนะ ทำตัวเหมือนนักสืบเอกชนเลย ละเมิดความเป็นส่วนตัว ก็คือ คุณมาสอนหนังสือ ไม่ได้มาขู่คนอื่น ก็คืออย่างนั้นแหละ เขาทำได้ยังไง นี่มันเกินไปหน่อยนะ ผมชื่อโจวี เป็นครูประจำชั้นคนใหม่ของพวกคุณ ตั้งแต่ตอนนี้ กฎของชั้นเรียนนี้ จะผมกำหนด ตั้งแต่ตอนนี้ ข้อกำหนดของชั้นเรียนนี้ จะผมกำหนด อะไรทำให้คุณมีสิทธิ์ คุณมากำหนดกฎ
你来定规矩。
คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังพูดอะไร คุณเป็นคนใหม่ ยังกล้ามากำหนดกฎให้เราอีก ข้อกำหนดข้อแรก ในช่วงเวลาเรียน โทรศัพท์มือถือทั้งหมด ต้องส่งไว้ที่กล่องเก็บของบนแท่นสอน คุณพูดเล่นอะไรอยู่ ไม่มีโทรศัพท์ฉันจะตาย ก็คือ อะไรทำให้คุณมีสิทธิ์ ครูเก่า ไม่กล้าควบคุมแบบนี้ ก็คืออะไรทำให้คุณมีสิทธิ์ สวัสดี คนใหม่ อย่าคิดว่าทำได้แค่ไม่กี่ท่า แล้วจะมาทำตัวใหญ่โตที่นี่ พ่อผมเป็นผู้บริจาคโรงเรียน สวีเจียง รู้จักตัวเองหน่อย ทำดีๆ ทำหน้าที่ของเธอ คุณครูที่ไม่เอาไหน พวกเราทุกคนอยู่กันอย่างสงบสุข ไม่อย่างนั้น เชอเฮ้เฮ้เฮ้ นี่คือคนที่เป็นหัวโจกในโรงเรียนของเรา หนึ่งในหัวโจกของโรงเรียน ดำด้านคาราเต้ สวีลี่ เมื่อกี้ เขาแค่เงียบอยู่ตลอด ไม่ลงมือ ทุกคนไม่จำเป็นต้องกลัวเขาเลย ก็ใช่ สวีพูดแค่ประโยคเดียว คุณครูคนนี้ พรุ่งนี้ต้องออกไป รู้ไหมว่าคุณครูคนก่อนจะไปไหน สวี เรื่องแค่ประโยคเดียว ไม่ผิด ทุกคนอย่าถูกเขาหลอกนะ พวกเรามีเยอะขนาดนี้ ไม่จำเป็นต้องกลัวเขาเลย ก็ใช่กลัวเขาทำไม ไม่ต้องกลัวเขาเลย มีคนเยอะขนาดนี้ โจอวิคนนี้ แค่รู้จักศิลปะการต่อสู้บ้างเท่านั้น ตอนนี้ได้ยินว่าผมเป็นดำด้านเทควันโด เขาต้องเหมือนกับคุณครูคนก่อน ถูกทำให้ตกใจจนกลัว เป็นไงบ้าง คุณครูโจ ตอนนี้รู้สึกกลัวแล้ว ยังไงก็ต้องเชื่อฟัง ขอโทษเราหน่อย แล้วออกไปจากห้องเรียนนี้ เราสามารถถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยินดีด้วยเจ้าของ กระตุ้นภารกิจใหม่ สร้างอำนาจของครูประจำชั้น อำนาจที่เด็ดขาด รางวัลภารกิจทักษะหลัก เพิ่มคะแนนในวิชาระดับเบื้องต้น ออร่าการสอนระดับเบื้องต้น คำอธิบายทักษะ เจ้าของสามารถกำหนดให้ นักเรียนที่กำหนด เพิ่มความชำนาญในวิชาเดียว ยกระดับความเข้าใจและประสิทธิภาพการจำ สามารถให้กับนักเรียนโดยตรง เพิ่มคะแนนในวิชา ว้าว นี่แหละคือการเป็นครู นิ้วทองคำที่แท้จริง ดี งั้นก็เอาเธอนี่แหละ สำรวจ ที่แท้ แค่เสือกระดาษ เข็มขัดดำเทควันโด น่าทึ่ง สวีลี่ ซ่อนความสามารถไว้อย่างลึกซึ้ง นี่ ทักษะที่ไม่ค่อยดีของฉัน แน่นอนว่าไม่เข้าตาของผู้เชี่ยวชาญเข็มขัดดำ แต่ถ้าเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญ งั้นก็ดีเลย ช่วยแนะนำฉันหน่อย เธอเป็นอะไร ถึงจะมาแลกเปลี่ยนกับฉัน ก็จริง เป็นฉันที่พูดไม่ระวัง ด้วยความสามารถของสวีลี่ ควรใช้ในสถานการณ์ที่เหมาะสมกว่า เอาอย่างนี้แล้วกัน คุณอยากทำยังไง แน่นอนว่าต้องโทรหา สวีเจียง คุณเป็นลูกชายของเขา คุณเก่งขนาดนี้ ในฐานะที่ฉันเป็นครูของคุณ ต้องไปบอกพ่อของคุณแน่ๆ ชมเชยคุณให้ดีๆ ฉันก็พูดแล้ว ลูกชายของเขาไม่เพียงแต่เป็นสายดำเทควันโด ยังมีเสน่ห์ความเป็นผู้นำ ฉันขอแนะนำว่า ในวันจันทร์หน้า หลังพิธีชักธง จะจัดให้คุณโดยเฉพาะ โอกาสในการแสดง ให้คุณได้แสดงให้ทุกคนเห็น เสน่ห์ของสายดำ เป็นไงบ้าง พิธีชักธง การแสดง โอ้โห มันสุดยอดขนาดนี้ รีบขึ้นไปเถอะสวีลี่ พวกเราทุกคนสนับสนุนคุณ ใช่เลย พวกเราทุกคนสนับสนุนคุณสวีลี่ โอ้พระเจ้า ทำไมโจอวิถึงมีโทรศัพท์ของพ่อฉัน ถ้าพ่อฉันรู้ เรื่องที่ฉันทำที่โรงเรียน เงินทอนของฉันจะหายไป ไม่ได้ ห้ามให้เขาโทร สวัสดี อย่าโทร คุณครู ฉันผิด คุณครู ฉันผิด ฉันจะฟังคุณในอนาคต ตอนนี้ยังมีใครอีก ที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับกฎที่ฉันตั้งไว้ มีความคิดเห็น ลีเซียว ฉันจะถึงเร็วๆนี้ ฉันบอกคุณแล้ว ข้างในคงจะมีเลือดไหลนองเต็มพื้นแล้ว คุณสบายใจได้ เดี๋ยวฉันหาที่ถ่ายรูปดีๆให้คุณ รอเถอะ เฮ้ โจอวี ช่างใจร้อนเกินไปแล้ว ที่10คลาสแบบนั้น ถ้าเกิดมีเรื่องไม่ดีจะทำยังไง ถึงแม้ว่าคุณปฏิเสธการขอแต่งงานของฉัน แต่ฉันก็ไม่สามารถมองคุณมีปัญหาได้ โจอวี คุณยินดีไหม ที่จะเป็นเขยของบ้านเรา ลินหยาขอบคุณคุณ แต่ฉันมีความฝันของตัวเอง ฉันอยากพึ่งพาความพยายามของตัวเอง เป็นครูที่ดี แต่ความเป็นจริงล่ะ คุณดูลีซวีหมินสิ โลกใบนี้ไม่ใช่แค่มีความฝันก็พอ ถึงแม้ความเป็นจริงจะเป็นเหล็ก ฉันก็อยากใช้หัวชนดูสักครั้ง ฉันรับรู้ถึงความปรารถนาดีของคุณ แต่ฉันไม่สามารถรับได้ อ่า นี่มันเป็นไปได้ยังไง โจอวีเขา ไม่คิดเลย เขากลับทำให้ชั้นเรียนที่มีชื่อเสียงในด้านความเกเร ยอมส่งโทรศัพท์มือถืออย่างว่าง่าย นี่มันสุดยอดจริงๆ บางที เขาอาจจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้จริงๆ เปลี่ยนแปลงนักเรียนเหล่านี้ ยินดีด้วยเจ้าของ ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่เศษ3ส่วน10ประสบความสำเร็จในการสร้างอำนาจ รางวัลจากภารกิจ ทักษะหลัก เพิ่มคะแนนในวิชาระดับเบื้องต้น ออร่าการสอนระดับเบื้องต้น การพัฒนาในขอบเขตเล็กๆ ความมุ่งมั่นของนักเรียน ดีมาก ขั้นตอนแรกเสร็จสิ้นแล้ว แต่แค่ความกลัวนั้นไม่พอ เป้าหมายของผู้อำนวยการคืออัตราการเข้าศึกษาต่อ สวัสดี อิน สวัสดี ทำไมเงียบไปล่ะ ถ่ายได้หรือยัง เด็กคนนั้นตอนนี้ หรือว่าโดนตีไปแล้ว กำลังคุกเข่าขอร้องอยู่ ลีเซียว นี่ สถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงนะ แปลกๆนะ หมายความว่าอะไร พูดสิ พวกเขาทั้งหมดกำลังส่งโทรศัพท์กันอยู่ อะไรนะ กลุ่มปีศาจนั้นจะเข้าแถวส่งโทรศัพท์เอง คุณพูดเล่นอะไรอยู่ ฉันจะกล้าเล่นตลกได้ยังไง จริงๆ ทั้งห้องกำลังส่งกันอยู่ โจอวีนั่นแหละ ยืนอยู่ตรงนั้นเลย ไม่มีผมหลุดเลย น่ารัก กลุ่มน่ารัก แม้แต่คุณครูใหม่คนหนึ่ง ยังจัดการไม่ได้ อิน คุณดูแลเขาให้ดีนะ ฉันจะดูให้ได้ เขาจะทำอะไรได้บ้าง มีลูกเล่นอะไรบ้าง เฮ้เฮ้เฮ้ ใช่ เขาต้องใช้วิธีการอะไรบางอย่างแน่นอน วิธีการที่ต่ำช้าขนาดไหนกัน หรือไม่ก็สัญญากับนักเรียน ว่าไม่ต้องส่งการบ้าน หรือไม่ก็จับผิดพวกเขาได้ข่มขู่พวกเขา แบบนี้ สถานะที่ดูสงบภายนอก จะไม่ยืนยาวนานนัก คุณครูหลิน ท่านอย่าถูกหลอกนะ รองผู้อำนวยการอิน ไม่ว่าเขาจะใช้วิธีการอะไร ขอแค่ทำให้กลุ่มนักเรียนนี้ เงียบลง นี่ไม่ใช่การเริ่มต้นที่ดีเหรอ ส่วนที่คุณพูดถึง วิธีการของเขาไม่สามารถเปิดเผยได้ คุณมีหลักฐานไหม แค่เก็บโทรศัพท์มือถือเก่าๆเท่านั้นเหรอ ก็ยังเป็นการเริ่มต้นที่ดี คุณครูหลิน คุณอย่าเชื่อใจมากเกินไปนะ ผู้อำนวยการซุนต้องเผชิญกับแรงกดดัน รักษาโรงเรียนนี้ไว้ ข้างบนมองแค่ผลการสอบเข้า คุณสามารถรับประกันได้ไหมว่าชั้นเรียนของพวกเขา ทุกคนจะสอบผ่านไหม ฮึ ฉันเห็นว่าจะทำได้แค่เล่นลิ้น ไม่มีประโยชน์อะไร ฮึ โอ้ ดีจัง คุณครูโจ วิธีการที่ดี นี่เพิ่งเป็นวันแรกของการเปิดเรียน ก็ทำให้เด็กๆชั้น 10เชื่อฟังขนาดนี้ รองผู้อำนวยการอิน นี่คือหน้าที่ของฉันในฐานะครูประจำชั้น หน้าที่ หน้าที่ของคุณคือ ให้พวกเขาทั้งหมดเข้าเรียนมหาวิทยาลัย ไม่ใช่ เงียบขนาดนี้ ให้พวกเขาสามารถท่องโจทย์เพิ่มอีกสักหน่อย โจเทา ทำไม ฟังก์ชันที่รู้จัก fx x 3 x
等于 x 三方减3x 方加2。
หาค่ามากสุดและน้อยสุดในช่วง 1 3 ในช่วงนี้
和最小值。
คุณขึ้นมา แก้โจทย์นี้หน่อย อะไรนะ ให้โจเทาขึ้นไปแก้โจทย์ บ้าไปแล้วเหรอ โจทย์นี้ ฉันอ่านโจทย์ยังไม่ออกเลย โจเทาในการสอบครั้งที่แล้ว ได้แค่ 18 คะแนน ให้เขาทำอันนี้ นี่ไม่ใช่การทำให้คนอื่นลำบากเหรอ คุณครู คุณมีปัญหาหรือเปล่า โจทย์นี้เป็นหนังสือสวรรค์หรือไง ฉันทำไม่ได้ คุณครูโจ คุณดูสิ นี่คือความเป็นจริง ไม่ใช่แค่คุณแสดงอำนาจ ก็จะเปลี่ยนแปลงได้ ไม่เป็นไรถ้าทำไม่ได้ คุณครูสอนคุณ นี่ ว่าด้วยเป้าหมาย โจเทาใช้ทักษะ เพิ่มคะแนนในวิชาระดับเบื้องต้น คณิตศาสตร์ ใช้ โจเทามีอยู่แล้ว พื้นฐานคณิตศาสตร์ที่แน่นอน เพิ่มคะแนนในวิชา สามารถทำให้เขากลับสู่สภาพเดิมได้อย่างรวดเร็ว นึกถึงสิ่งที่เคยเรียนมา เนื้อหาที่เคยเรียน แก้โจทย์นี้ ควรไม่มีปัญหา มองไปที่กระดานดำ ขยับสมองหน่อยก็พอ นี่ ข้อสอบนี้ นี่ ข้อสอบนี้ เฮ้ ไม่ใช่เพื่อนกันหรอก คุณมาจริงจังเหรอ ห้า อ่ะ นี่ เขาทำมันออกมาได้จริงๆ ฉันไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม ที่ขึ้นมาบนเวทีคือโจเทา คนที่สอบคณิตศาสตร์ได้ 18 คะแนน โจเทา ฉันเพิ่งตรวจสอบข้อมูล กระบวนการแก้ปัญหาของเขา ชัดเจนกว่าสิ่งที่คุณครูสอน ยังชัดเจนกว่า มันเป็นไปได้ยังไง เป็นไปไม่ได้เลย ข้อสอบแบบนี้ แม้แต่นักเรียนที่เก่งที่สุดในห้องหนึ่ง ก็ต้องคิดนาน เขาคือนักเรียนที่ไม่เก่ง จะทำออกมาได้ยังไง ว้าว ว้าว นี่มันเป็นไปได้ยังไง ข้อสอบนี้ ฉันทำไมถึงแก้ได้ ฉันทำไม จู่ๆก็เรียนรู้คณิตศาสตร์ได้อีกครั้ง อินรองผู้อำนวยการ หน้าที่แบบนี้ คุณยังพอใจอยู่ไหม คุณ เขาต้องเป็นที่ท่องคำตอบไว้ล่วงหน้า เพื่อนนักเรียน ผลการเรียนคณิตศาสตร์ของโจเทาต่ำสุดในชั้นปีทั้งหมด คะแนนสูงสุด ยังไม่เคยสอบได้มากกว่า 20 คะแนน ข้อสอบแบบนี้ ถ้าอยู่ในห้องทดลอง นักเรียนก็ต้องศึกษาอย่างละเอียดนาน เขามีสิทธิ์อะไรที่จะทำได้ นี่ไม่เป็นไปตามปกติ บอกว่า กระดาษโน้ตซ่อนอยู่ที่ไหน เขียนอยู่บนมือหรือเปล่า เอากระเป๋ากางเกงสองข้าง ออกมา เอาของในกระเป๋าของคุณออกมา เอาออกมาทั้งหมด ฉันไม่เชื่อเลย ฉันมองไม่เห็น ฉันไม่ได้โกง นี่คือทั้งหมดของฉัน เขียนออกมาทีละเส้น คุณเป็นคนที่เรียนคณิตศาสตร์ไม่เก่ง ทำโจทย์แบบนี้ได้ รีบพูด ถึงแม้ว่า ฉันก็ไม่รู้ว่าเขียนออกมาได้อย่างไร แต่สิ่งนี้คือฉันเขียนออกมาทีละเส้น ฮ่าฮ่า ตัวเองยังไม่รู้ ทำโจทย์นี้ได้อย่างไร แล้วยังบอกว่าไม่ได้โกง ส่งให้ฉัน รองผู้อำนวยการอิน กรุณาให้ความเคารพหน่อย ความเคารพ นักเรียนที่ไม่เก่งและกลุ่มขยะ ยังมีสิทธิ์มาพูดเรื่องความเคารพกับฉัน ฮึ ยินดีด้วยเจ้าของ กระตุ้นภารกิจใหม่ รักษาศักดิ์ศรีของชั้นเรียน รางวัลภารกิจ ทักษะหลัก ออร่าการสอนขั้นสุด การพัฒนาในขอบเขตเล็ก ความตั้งใจของนักเรียน ในขณะเดียวกัน เพิ่มความสามารถในการเข้าใจของนักเรียน ไม่เพียงแต่สามารถโดยตรงทำให้พวกเขาเรียนรู้ที่จะเงียบ ยังสามารถเพิ่มความสามารถในการเข้าใจ เยี่ยม นี่มันยอดเยี่ยมมาก ทักษะนี้ ฉันต้องทำให้ได้ รองผู้อำนวยการอี คุณในฐานะผู้อำนวยการ จะพูดออกมาได้อย่างไร คำพูดที่มีอคตาเช่นนี้ อคติ ฉันพูดผิดหรือ ใช่ แทบจะผิดอย่างสิ้นเชิง พวกเขาไม่ใช่ขยะ พวกเขาแค่ถูกวางผิดที่ แค่เดินผิดทางเท่านั้น และพวกเขากลายเป็นรูปแบบนี้ในตอนนี้ หรือว่าคุณในฐานะผู้อำนวยการ คุณไม่มีความรับผิดชอบบ้างหรือ ถูกต้อง เราไม่ใช่ขยะ คือ ถูกต้อง แม้ว่าคุณครูคนนี้มีความแปลกประหลาดอยู่บ้าง แต่โจเทาเมื่อกี้ท่าทางที่ขึ้นไปแก้ปัญหา ไม่เหมือนการแสดงเลย เขากล้าพูดต่อหน้าโต้เถียงอินเซียน ยังพูดเพื่อเหล่านักเรียนเหล่านี้ ไม่ผิดหวังที่เป็นคนที่ฉันเลือกสรรชายคนนี้ มีความกล้าหาญ ฉันก็สนับสนุนความคิดเห็นของเขา อย่ามาที่นี่ มาพูดโอ้อวดกับฉัน ไม่ว่าจะอย่างไร พวกคุณก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงที่เป็นกลุ่มขยะ ยิ่งไม่สามารถเปลี่ยนแปลง ครูและนักเรียนทั้งโรงเรียน อคติต่อพวกคุณ เป็นสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ครูและนักเรียนทั้งโรงเรียนต่อพวกเขา อคติ ดี ถ้าคุณไม่เชื่อ งั้นเรามาเดิมพันกันอีกสักรอบ เดิมพันอีกสักรอบ สวรรค์ คุณอยากเดิมพันอะไร อิน คุณสามารถเลือกได้ตามใจ ตั้งคำถามหนึ่งข้อ ฉันตามใจ เรียกนักเรียนคนหนึ่งขึ้นมา มาตอบ ถ้าตอบถูก อิน คุณต้องขอโทษสำหรับคำพูดเมื่อกี้นี้ ต่อหน้าทั้งชั้น10
全体学生。
ขอโทษ กล้าหรือเปล่า ฮ่าฮ่า มีอะไรที่ไม่กล้าล่ะ ฉันไม่เชื่อจริงๆ เวลาในหนึ่งคาบเรียน จะทำให้กลุ่มนักเรียนนี้กลายเป็นอัจฉริยะ นี่คือข้อสอบเข้าคณะภาษาต่างประเทศ ข้อสอบเข้าศึกษา ส่วนฉันก็ไม่อยากทำให้พวกคุณลำบาก ขอแค่แปลออกมาก็พอ ล้อเล่นหรือเปล่า สิ่งนี้เหมือนกับการเขียนที่ไม่มีความหมาย เป็นภาษาอังกฤษ เสร็จแล้ว สัปดาห์ที่แล้วฉันเดินผ่านชั้นหนึ่ง คุณครูภาษาอังกฤษของพวกเขากำลังสอนคำถามนี้ ไม่มีใครในชั้นที่ตอบได้ ฉันเห็นว่าอินตั้งใจที่จะทำให้เราลำบาก โจอวิฉันจะดูว่าคุณจะจบเรื่องนี้อย่างไร หวังจินศักยภาพ การต่อสู้ 85 คณิตศาสตร์ 15 ภาษาอังกฤษ 5 สวิลลี่ศักยภาพ การจัดการ 60 คณิตศาสตร์ 30 ภาษาอังกฤษ 20 เหลียงอิน ศักยภาพ คณิตศาสตร์ 5 ฟิสิกส์ 5 ภาษาอังกฤษ 95 ยังไม่ได้พัฒนา นั่นแหละคือเธอ เหลียงอิน